ถ้าอยากได้เสื้อผ้านะคะต้องขึ้นไปบนกองนั้น แล้วก็ไปรื้อเอา แต่ว่าใส่ไม่ได้ ต้องเตี้ยกว่านี้อีกหน่อยนะ ไม่ได้ละ นี่ก็150เลยอีกนิดนึงก็ติดดินเลย เหมือนชุดทำครัวไหมใส่ได้เหรอ
ใส่ได้ตากล้องขอ
แอบขโมยใส่นะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ก็มีเสื้อยืดมีกางเกงยีนมีเสื้อแขนยาวนะคะลายน่ารักน่ารักมาเลือกกันได้โอเคเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันไป สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์โครงการใหม่
เรามาทำอะไรกันวันนี้
วันนี้อยากได้เสื้อผ้าใหม่
ทำไมอ่ะ
เสื้อผ้าหมดตู้แล้ว
จริงเหรอ <laughs> ได้ข่าวว่าที่นี่เสื้อผ้าเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะ
2 บาท
จริงเหรอ
ไม่เชื่อเดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน วันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะ ประมาณ 8:30
8:30แล้วมีอย่างอื่นนอกจากเสื้อผ้าไหม
ก็น่าจะมีนะ แต่ต้องเดินดูเขาไม่เคยมาเลยนะ
โอเคนี่คือครั้งแรกเลยเนาะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
โอ้ดูกองเสื้อผ้าดิ
ตรงไหน
สูงขนาดนี้สูงกว่าตัวเราอีก ถ้ามาเทียบให้ดู
โอ้
สูงไหม
สูง เยอะมาก
<laughs> เขาถ้าอยากได้เสื้อผ้าต้องขึ้นไปบนกองนั้น แล้วก็ไปรื้อเอา อันนี้เราก็เห็นว่าเริ่มจากตัวละ10 บาท
อืม
แล้วก็จะมีแบบเสื้อกันหนาว ตัวละ80 บาท ก็จะเป็นแนวเสื้อโค้ทอะไรอย่างเงี้ยนะ เราจะลองขึ้นไปดูกันไหม
อ่ะขึ้นไปดูเลย
ลองไปรื้อดูแล้วกันนะ โอ๊ยน่ารักเนาะ
คือเสื้ออะไรอ่ะ
มันเป็นชุดเดรสนะคะ <laughs> น่ารักดี ใส่ได้ด้วยนะเนี่ยเอาจริง10 บาทเอง เดี๋ยว ผูกโบตรงกลาง
เหรอ
<laughs> เหมือนตุ๊กตาเลย มีแนวเสื้อคลุมนี้ด้วยนะดูสิ
เสื้อแบบไหนอ่ะ
ชิง คล้ายๆแบบแนวแบบยูคาตะแบบนี้ ก็เก๋เนาะ เราเจอชุดนี้นะคะ
ชุดอะไร
มันเหมือนแบบเอาไว้ใส่เล่นสกีอะหนาๆพองๆ แต่ว่าใส่ไม่ได้ <laughs> สีสดมาก
เสียดายนะ
โหถ้าใส่ได้เอาแล้วแหละต้องเตี้ยกว่านี้อีกหน่อยนะ ไม่ได้ละ นี่ก็150เลย อีกนิดนึงก็ติดดินเลย
คือสรุปไม่ขึ้นเหรอ
ขึ้นยังไงก่อน
หาทางขึ้นไม่เจอ
ขึ้นไปไม่ได้หรอ
ขึ้นได้
ไม่มีกางเกงเด็กด้วยว่ะ ของแก๊ปนะ คือแก๊ปอะมันเล็กอยู่แล้ว
อืม แก๊ป
แล้วอันนี้เป็นแก๊ปคิด
อืม
คือ เล็กมาก แต่ว่าเป็นไซส์เป็นของเด็กนะคะ
อืม
10 บาทแต่มีแบรนด์เนมอยู่แล้ว
10 บาท อืม
ปึ๊บ อุ้ยน่ารัก แบรนด์เนมเลยนะเปียกระแดง10
อืม
บาท มันมีประโยชน์หลายอย่างเหมือนผ้าพันคอไหม
เหมือน
เนี่ย ก็พันอย่างนี้นะคะ ปรึ้งแล้วก็ม้วนใส่แบบนี้ สำหรับเมืองหนาวมาก
ได้เหรอ ใช่เหรอ
ใช่สำหรับเมืองร้อนก็ใส่อย่างนี้เลยจ้ะ กระโจมอก <laughs> โอ้มีสูตรด้วยนะ
ไหนอ่ะ
10 บาทอ่ะ ไป คุ้มแล้ว เนี่ย ใส่แนวแบบ วินเทจวินเทจหน่อยโอเสื้อโอเวอร์ ใส่กระอกตัวหนึ่งกับกระโปรงได้แล้ว
อืม เจอตัวไหน
นี่
เป็นไงมั่ง
เหมือนชุดทำครัวไหม แล้วใส่เสื้อข้างใน น่ารักดีนะ
ใช่
หาตัวนี้ ได้แล้ว เหนื่อยมากเลย นี่ให้ดูคร่าวๆนะคะเป็นกระโปรง
อืม
ชอบเสื้อตัวนี้มาก นี่
เออน่ารักดีอ่ะ
นะ เราชอบตัวนี้ โดนัลด์ดัก
อืม
นี่
โห
มีลายเป็ดข้างหลัง
สวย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 
มีอะไรอีกนะ อ๋อกางเกงคุณชายนะคะ เป็นแก๊ป
แก๊ป
ใช่แล้ว บอกแล้วว่าขึ้นไปสุดยอดจะได้ของสุดยอด <laughs> เหนื่อยแล้วเลยลงมาไปจ่ายตังค์ก่อนนะ
ใช่
วันนี้เรามาเช้านะคะร้านก็ยังไม่ค่อยเปิดยังเปิดไม่ครบนะเดี๋ยวเราก็เดินดูเดินรอเวลาไปก่อนแล้วกันเนาะ
อืม
มีเรียนเสื้อกันหนาวด้วยนะแนวเสื้อโค้ทแบบนี้
อืม
ร้านยังไม่เปิดอ่ะก็ยังไม่พร้อมขายแต่พร้อมซื้อ
เอาพร้อมซื้อ
มากเลย ยังไม่เปิดนะมีแบบ3 ตัว 100อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวระหว่างรอไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่านะ
ไป ใช่เพราะว่าอีกนานอ่ะดูท่าทางแล้ว
กว่าจะเปิดครบทุกร้านนะเดี๋ยวค่อยเก็บภาพมาให้ไปกินข้าวก่อน
ใช่ ใช่ใช่
ตรงนี้จะมีโซนร้านข้าวนะคะเป็นแบบแถบเดียวกัน
อืม
เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรกิน
ไป
นะ ตัวละ30 บาทนะคะไม้ที่แขวนในราวนี่ ก็ไม่ต้องลงไปเลือกแล้วเขาแขวนให้4 ตัว 100นะคะเดี๋ยวดูเป็นแบบไหนกันโอ้น่ารักอยู่นะ นี่ใส่ได้ด้วย
อืมสวยดี
สวยสวย อ่ะถ้าชอบแนวแบบโค้ทๆหน่อย
อืม
ดูสิ น่ารัก
ใส่ได้เลยแหละ
ใส่ได้อยู่นะ ทำเล่นกองตัวละ5 บาทสามารถลงไปนั่งเลือกได้ อุ้ยเสื้อเด็ก อันนี้ใส่ไม่ได้ <laughs> เฮ้ยแต่มันยืดได้
รัดเลยนะ
พยายามแล้วไม่ได้
รัดเลยนะ
อะไรดี ขอตั้งเลยอะหนาวมาก เสื้อที่แขวนเนี่ย30 บาทหมดเลย
อืมไม่แพงนะ
ใช่
เขาขายตัวละตัวละหรือว่ากิโล
ใช่ใช่ตัวละไม่ใช่เขียนว่าโค้ด30เลินตู้ ร้านนี้ก็จะเป็นแนวแบบเสื้อผ้าเขาคัดมาแล้วแขวนไม่แขวนนะคะ
อืมมีแต่สวย
ราคาก็จะอัพขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่าเราไม่ต้องไปนั่งเลือกไงถ้าเราไม่เลือกแบบนั้นก็มาซื้อตรงนี้
ๆอืม
ดูสิ
สวยนะ
แต่ว่าแบบใส่คุ้มเลยอะ
อืม
ห่มถึงเท้า <laughs> น่ารักอะ
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกัน
ฮัลโหลฮารามากนะคะ500เอง
อืม
โอ้ วินเทจสุด
ว้าว
ๆเข้ากับกางเกงไหม โอ้เขามีทั้งชุด แบบนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวซื้อไว้ฝากแม่
เออ ได้อยู่นะ
โอ้อันนี้น่ารัก ลีโลลีโลนี่ ดึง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 
เออสวยสวย
มันใส่ได้นะ ของดิสนีย์ด้วย
อืม
400ชุดนี้ เป็นแนวแบบเดี๋ยวนี้เราใส่ชุดเซตออกจากบ้านได้
อืม
ไปซาฟารี
เอาไหมล่ะ
ใส่เป็นซาฟารีเวิลด์ได้นะ
ใช่พอซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราไปซาฟารีเวิลด์กัน
น่ารักไหม
น่ารักน่ารัก
สงสัยอย่าง เขามีอันนี้ไว้ทำไมวะ
คืออะไร
ดึงดึงอาจจะเป็นแบบที่แขวนสร้อยอะไรเงี้ย
น่าจะ
น่ารักดี อุ๊ย
นี่
มิกกี้เมาส์
สวยสวยตัวนี้ขอนะ
ใส่ได้เหรอ
ใส่ได้ตากล้องขอ
แอบขโมยใส่นะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
มิกกี้มิกกี้ เฮ้ย
ปะตัวนี้เอาอีกหนึ่งตัว
ดีด้วย
โหสวยนะ
เนี่ย ได้แหละ
ปะ เอเทมอีกตัวหนึ่ง
ไป
ไปจ่ายตังค์
เสียจ่ายค่าเสียหายเราเข้ามาในร้านข้างๆนะคะ
อันนี้เป็นเสื้อผ้า
เป็นร้านเสื้อผ้าเสื้อวินเทจแล้วก็พวกกางเกงยีนเนาะ
อืม
เสื้อก็จะมีแบบตัวละ80 บาท2ตัว150
แต่ที่ถือในมือคืออะไร
ที่ถือในมือคือตากล้องเลือกแล้ว
ดูดิ
จะเอา
สวยสวยไหม
นะ ที่เลือกอันหนึ่งคือเนื้อผ้ามันบางดีนะคะ
อืม
สีสดนะจ๊ะ
ใช่
อ่ะเนี่ยสีแบบนี้เนื้อผ้าบางใส่สบายจ้ะ ยังใหม่อยู่เลยตามเหรียญ
อืม
เลือกใหญ่เลยเว้ย ถึงขั้นต้องให้ข้ามาถือกล้องเองเลยทีเดียว ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอันนี้เข้าสู่โหมดโลกส่วนตัวแล้วนะคะ ผลประกอบการนางนะคะได้มาแล้ว 1 2
สอง
3
สาม
4
คือตัวนี้ บันจี้จัมป์ ซึ่งเราเคยไปโดดมาแล้วที่นิวซีแลนด์
เออ แล้วเป็นไงได้เสื้อสีขาวมาไม่ใส่
แต่มาซื้อ ใช่ แต่ซื้อเสื้อที่นี่ <laughs> ตอนไปโดดไม่ได้ซื้อนะ <laughs> มันได้มาซื้อที่นี่
ไปใส่ได้สีขาวมานะสำหรับใครที่ชอบเสื้อยืดนะคะก็มีร้านนี้นะคะเลือกง่ายสบายตานะไม่ปวดหลัง <laughs> สำหรับวัยเราแล้วนะคะยืนเลือกดีกว่านะก็มีเสื้อยืดมีกางเกงยีนมีเสื้อแขนยาวนะคะลายน่ารักน่ารักมาเลือกกันได้โอเคเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันไป
อืม
หลังจากที่เลือกมาจ่ายตังค์แล้วนะคะวันนี้เราไม่เจอตัวละ2 บาทนะต่ำสุดก็ประมาณตัวละ5
อืม
บาท
อืม
แต่เมื่อกี้เราขึ้นไปคนตัวละ10 บาทก็มีแบรนด์เนมนะแบรนด์เนมที่เราว่าคือแบรนด์ที่เรารู้จักเช่น
อืม
Gap L Uniqlo นะมี Pierre Cardin ด้วยนะถ้าไปเลือกดีๆแต่ก็ปีนขึ้นไปหน่อยแล้วกันแต่อันนี้ก็คือประมาณนี้สำหรับตลาดโครงการใหม่เดี๋ยวเราเดินไปดูตลาดเดิมนะคะมันต้องเดินเลาะไปข้างหลังเนาะเดี๋ยว
ซึ่งเป็นโครงการเก่าใช่ไหม
เป็นโครงการเดิมที่เขามีอยู่ตั้งแต่แรกอันนี้คือเขาแยกออกมาเพราะว่าเสื้อผ้ามันเยอะมากนะเนี่ยืก็แบบว่ามันก็จะได้มีพื้นที่ให้เราเลือกเนาะอันนี้เราเลือกกันเหน็ดเหนื่อยคือถ้าเมื่อกี้ไม่เหนื่อยแล้วถ้ามีเวลาก็มาเลือกกันต่อได้นะ
อืม อ ม อืม อ่า
อยู่ได้ทั้งวันนั่งเลือก happy มากนะคะแต่เดี๋ยวเราเดินไปดูอีกตลาดหนึ่งนะคะก็เดินไปนิดเดียว5 นาทีถึงไป เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งโน้นกัน เป็นทางนี้นะคะ ตอนโครงการเดิมนะคะอยู่ตรงนี้ เดินมาทะลุไม่ถึง5 นาทีเลย 3-4 ก้าวเองถึงแล้ว ถ้าขายาวๆประมาณ2 ก้าวถึงเลยอันนั้นเปรต
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูโซนเก่า
อันนี้เป็นที่ที่แบบตากล้องเราชอบมากนะคะ เขามาขุมทรัพย์มหาสมบัติ
ขุมทรัพย์ของดี
มหาของมหาสมบัติใช่ปะ
นี่ก็จะเป็นโซนเหมือนขายของมือสอง
ใช่
ใช่มีหมดเลยทั้งมีทั้ง
ของแบบ ของเก่าของเก็บของสะสมของแต่งบ้านของสมัยวัยเยาว์ของที่แบบ เยอะจีปาถะทุกอย่าง แนวนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อวินเทจนะคะวันนี้ก็เป็นเสื้อแนวสปอร์ตด้านในก็จะเป็นแบบกางเกงสปอร์ต sport bra ใดๆนะคะ
อืมเสื้อผ้าเยอะมาก
มากอ่ะดูสิ โซนนี้กางเกงยีนเยอะมากนะคะ นี่ จริงๆก็มีแบบหลายแบบหลายแบรนด์
อืมแต่เห็นว่า Dickies จะเยอะนะ
Uniqlo Dickies Uniqlo Levi's นะก็มาหาดูได้นะคะแล้วแต่ชอบสไตล์มีกางเกงทุกทรง เดินจนครบทุกโซนแล้วนะคะวันนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้โหเหนื่อย
เหนื่อย
เพราะว่าอะไรเลือกเยอะ
<laughs> จะบอกว่าวันนี้เรามาโชคดีมากนะคือคนเยอะใช่ไหมแต่อากาศมันแบบไม่ร้อน
ใช่ มันไม่ร้อนบรรยากาศไม่ร้อน
<laughs> เราก็เลยได้เลือกกันอย่างสนุกสนานมากมายอยู่ในตลาดนี้ประมาณ 3-4 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงอะนะ
อ่า ใช่แล้วก็เสื้อผ้าเยอะมากตาลายเลย
เสื้อผ้าเยอะเสื้อผ้ารองเท้านะเสื้อผ้าทุกแบบทุกแนวเลยนะ
อืม
แล้วก็วันนี้นะเราซื้อของไปหมดไปประมาณเท่าไหร่นะ2 คนรวมกัน
สองคนประมาณ
1,200 บาท
อืมไม่เยอะไม่เยอะนะ ไม่เยอะเลย
<laughs> ไม่เยอะเลยก็ไม่เยอะนะเพราะว่าเราได้เสื้อที่ถูกใจไปหลายตัวใส่ได้ทั้งอาทิตย์ทั้งเดือน
อืม สำหรับคนที่ชอบแบบการค้นหาแนะนำเสื้อที่เราไปคุยบนภูเขาเสื้อ
คือราคาไม่ใช่ปัจจัยความสนุกอยู่ที่คุยแล้วเจอ
ใช่
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอะไรอย่างงี้
แต่ ถ้าคนไม่อยากเข้าไปคุยก็จะมีร้าน
ก็มีร้านที่เขาแขวนแล้วก็คัดมาแล้วระดับหนึ่งก็ไปเลือกอย่างคุณชายเนี่ยเขาก็จะแบบไปร้านที่แบบคัดมาแล้วหน่อยหนึ่งไม่ต้องลงแรงเองนะคะก็เลือกที่ชอบแล้วก็ได้เลยนะแต่เราเป็นประเภทชอบความตื่นเต้นนะคะขึ้นไปขุดบนกองมหาสมบัติเมื่อกี้นะก็ได้มาหลายตัวอยู่เนาะเราก็เป็นแบรนด์เนมด้วยสำหรับใครที่อยากมาลองเลือกซื้อเสื้อผ้าหลายแบบหลายแนวหลายสไตล์ก็มาจับจองที่นี่ได้
ใช่ <laughs> ใช่ อืม อืม
นะคะแล้วก็วันนี้เราก็ เชิญชวนแล้วกันมาลองเดินเลือกซื้อกันละกันแล้วก็เขาก็จะลงของใหม่ต้นสัปดาห์
อืม
เนาะแต่เราก็จะมาแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์แบบเนี้ยถ้าอยากแบบไม่ร้อนก็มาเร็วหน่อย8
อืม
โมงไม่ค่อยแดดยังไม่มีแดดยังไม่ค่อยมีคนไม่ต้องแย่งกับใครสบายๆเลยโอเคนะสำหรับใครที่ชอบคลิปเรานะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน